เรามีชีวิต เป็นอยู่ที่สุขสบาย จากหยาดเหงื่อและความตั้งใจ ที่พ่อไม่เคยหยุดยั้ง จะมีใครในโลกที่ทุ่มเทและทำทุกอย่าง เพียงเพื่อหวังให้ลูกสุขใจ เรายังมีเรื่อง ให้พ่อต้องห่วงเสมอ ที่ยังหาหนทางไม่เจอ ก็ต้องค้นหาต่อไป แต่ว่าในวันนี้หนทางหนึ่งจะทำง่ายได้ ให้พ่อได้คลายความห่วงกังวล ช่วยกันส่งความสุขให้พ่อด้วยรอยยิ้ม จากใจ ยิ้มที่สื่อความหมายแทนคำพูดคนไทยทุกคนส่งรอยยิ้ม ใสๆ ให้พ่อสิ้นความกังวล ว่าวันนี้ลูกพ่อทุกคนยังสุขสบาย
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสวัตุต สตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวเทวาสัพพังภควตาปาราโตสุภาสิตา วาจาอิโป สังเกรัตนังบัต มังนัตติตัสมาโสที ภาวันตุเตทุ
นะ
วันตลายโย สุวันพันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาธุขโล คะ
และเพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคล กราบเรียนเชิญท่านประธานจุดเทียนชัยเพื่อจะนำต่อให้แก่หัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติที่อยู่รอบจุดเทียนได้แล้วนะครับ
ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ทั้งที่รวมกันอยู่ณพิธีแห่งนี้ และอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
ประกาศความสมัครสมานสมานฉันท์
ประกาศความสมัครสมานสมานฉันท์
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง
ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญ
เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญ
ร่มโพธิ์ทอง
ร่มโพธิ์ทอง
ของปวงพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
เราพระสกนิกรชาวไทย
เราประสบกนิกรชาวไทย
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นิบาตปุญญดิเร เอกบรมมาจักริน พระสยามิน มายาสยโย เย็นศิลาพระบริพาร
ช่วยกันส่งความสุขให้พ่อด้วยรอยยิ้ม จากใจ ยิ้มที่สื่อความหมายแทนคำพูดคนไทยทุกคนส่งรอยยิ้ม ใสๆ ให้พ่อสิ้นความกังวล ว่าวันนี้ลูกพ่อทุกคนยังสุขสบาย ช่วยกันส่งความสุขให้พ่อด้วยรอยยิ้มจากใจ ยิ้มที่สื่อความหมายแทนคำพูดคนไทยทุกคนส่งรอยยิ้มใสๆให้พ่อสิ้นความกังวล ว่าวันนี้ลูกพ่อทุกคนยังสุขสบาย ส่งรอยยิ้มให้พ่อของเรากันเถิดคนไทย